สำหรับต่อไปนี้จะนำเสนอการชกของจอมทองชูวัฒนะกับซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆในรายการคุนหลุนไฟ 65 World Max 2016 ที่เมืองซานย่ามณฑลไหหลำประเทศจีน วันที่ 1 มกราคมปี 2559 ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน
อากมาแล่สู้โบบังบัญชาเมฆเอาขึ้นชกกับจอมทองชูวัฒนะ นักชกจากมหาชนะชัยยะโสธร สำหรับสู้โบบังนี่ก็เป็นนักชกจากแหลมโนดกวนนุ่นพัทลุงนี่ สู้โบบังเตะขวาตัว เอาจอมทองเตะซ้ายสู้โบบังเตะขวานี่
เอาขึ้นมาก็ตีกันเลยนะครับเนาะเอายกแรกนี่สิธรรมดาเรื่องเนาะเป็นการชกของสองยอดมวยไทยนะครับซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆกับจอมทองชูวัฒนะ เอาตอนนั้นก็ใช้บัญชาเมฆนะครับเนาะก็ต้องบอกว่าบัญชาเมฆนะ เอาหลายท่านก็บอกว่าเป็นสิงห์มาวิน เอากับสิงห์มาวินนั่นละ เอาว่าแต่ในซุปเปอร์บอนแท่งเขาโอ้โห เอาเนี่ย ก็ชั้นเชิงระดับเทพทั้งสองคนนะครับนะเอาก็เปิดหัวเป็นภาษาใต้นิดหน่อยนะครับนะ เอาหลายท่านก็แซวเข้ามาว่าภาษาใต้ทำไมออกอีสานนะเสียงสำเนียงออกอีสานนะ เอาแสดงว่าท่านคนนี้ไม่รู้ภาษาใต้นะครับภาษาใต้นะจะสำเนียงจะคล้ายภาษาอีสานนะครับนะนอกจากภาคเหนือแล้วนะ เอานั่นนะเห็นว่าจอมทองเตะใส่ละเฮ้อเอาซุปเปอร์บอนศอกกลับ
แยกศอกกลับแม่หวีสู้โบบังพะนะ
เอา <laughs> กรรมการเตือน สำหรับภาษาใต้นี่จะเป็นภาษาที่พูดเร็วนะครับเป็นภาษาที่ประหยัดนะ อย่างรถไฟวิ่งสวนกันนี่คุยกันรู้เรื่องนะ น้อยเทพนะ ไปไหนไปกรุงเทพ <laughs> นะครับเนาะเอา บ่นอกเรื่องกับคนกับบ่พอใจก็มีดิ ว่าจะดูมวยเขาว่านั่นเห็นบ้านตัวซุปเปอร์บอนตีขวาเข้ามาเอาจอมทองตีซ้ายนะครับเนาะเอาจอมทองถนัดซ้ายซุปเปอร์บอนถนัดขวานั่นเห็นบ่ เอาสำหรับสีกางเกงในซุปเปอร์บอนนี่ก็อยู่มุมแดงนั่นแหละสีแดงนะครับ จอมทองน้ำเงินเอาหูขวาเข้าข้างกระต่ายสู้บัวบัง เอานั่นนะโอ้โหเอาจอมทองนี่เป็นมวยสากลเก่านะครับนี่ การใช้หมัดนี่จะ สุดยอดเหมือนกันนะแต่ซุปเปอร์บอนนี่ก็ไม่น้อยหน้าแล้วเว้ยตีรถถังบุ่มมาหาขั้นไม่เนาะซุปเปอร์บอนเนาะ บ่ร่วมเข้าวันเถอะ เอายกแรกนี่ก็ดูชั้นดูเชิงไปด้วยออกอาวุธไปด้วยนะนั่นนะว้ายลองเบิ้ง ว่ามายืนเฮ็ดขายักยักยักที่จังมวยทางช่องดอก ไปตีกันยกซี่ปลายยกและยกหาเต้น <laughs> เอา หมดไปบุก็น่าจะหมดแล้วนะครับนี่เห็นบ่มวยเงินแสนนี่ตีให้คุ้มค่าตัวตัว เอาถีบไส้เข้าไปกันแล้วนั่น เอาซูโบบังขยับเข้าหานะครับนะอายุก็ไล่เลี่ยกันนะช่วงนั้นนะก็โอ้โห จอมทอง27ซุปเปอร์บอล26กันตัว เอาหน่ะเห็นว่าเนี่ยเอาแลกหมัดกันนะครับนะ ว่าใครดีใครอยู่กันแล้ว พูดนะเอาเมิดยกแรก เอาการชกครั้งนั้นก็พูดละอันเมี่ยงซ่านยาประเทศจีนนะ มณฑลไหหลำ เนี่ย พูดนะที่เรื่องไว้อีคุปีจมทุ่งเพื่อนนะเอามันอีหยังคือจังเป็นแสงสีเสียงจังน้อยทั้งนี้ <laughs> เอากามาแล่ภาพชาเนาะครับเนาะ อันนี้ชูโบบังนี่ชัดเข้าแขนของจอมทองเนี่ย ว่าไอ้ลองเบิ่งที่ไหน เอานั่นน่ะ อันนี้ก็ภาพซาเนี่ยภาพเร็วเนี่ยนะครับเนาะ ก็ออกอาวุธทันกันนะครับยกแรกนี่โอ้โห เอานั่นน่ะเห็นไหมตัว พวกน่ะเทิงแมมกับพองกัดเอานั่นน่ะเอานั่นน่ะเว้ย จะเลื่อนหูจะเลื่อนตาพวกเดี๋ยวถ้าเบิ้งสิมีคนใจขาดตาย <laughs> เอาพวกน่ะพวกน่ะเว้ยเป็นตะเบิ้งกระดอเอา ก็เป็นสีสันนะครับเนาะเนี่ย ระหว่างพักยกแหละก็ทำให้นักมวยเนี่ยกระชุ่มกระชวยอย่างตัว อันนั้นพ่อใหญ่ข้างบำบำน่ะหนีเมียมาเบิ้งกันเสายกไปดินะ เฮ้ย ว่าได้สนใจมวยดิแล้วนั่งเบิ้งไปน้ำไล่เงี้ยไปนะ เอาผู้ใดเขามาด่าเนี่ยสิบล็อกบ่ให้เห็นส่องนะ พวกโลกสวยใจแคบนะ เอาไว้ตั้งแต่ยกที่สองกันตัวโอ้โหพี่น้องเอ้ย นักชกจากภาคใต้นะพัทลุงนะนี่ซุปเปอร์บอลกางเกงแดงเอานั่นแลกมัดแลกแข้งกันแล้วเอาเตะซ้ายเขาดุกสวงโอ้โหเอาออกอาวุธทันกันนะครับนะเอามวยกัมพูเชียชกได้แบบนี้ไหมเนี่ย มิตาเอาหำไปให้เขาสู้แล้วก็ ชนะเฝ้าทนตัวสิมีอย่างกัมพูชา บรรลุกับราเจ้าของเป็นเจ้าแห่งการต่อสู้พะนะ เอาก็ต้องพัฒนาอีกเยอะนะครับกัมพูชานะเอาแต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ขอให้พัฒนาจิตใจตัวเองก่อนนะ ให้เหมือนกับสังคมโลกก่อนเอาจมให้กัมพูชาจะเข้าก่อน เอาน่ะเห็นว่าเห็นบ้านตัวตีบ่ถือกันเถอะ อันนั้นแลกมัดกันนะอ้าวลองเบิ้งนะ อันนี้เป็นการต่อสู้กันด้วยเทคนิคชั้นสูงนะครับนะ มวยวัดมวยสำนักสงฆ์นี่ไปเจอเนี่ยก็ แพ้น็อกตั้งแต่30วินาทีแรกนะ บ่ถึงสัมบู เอานั่นเห็นว่าจอมทองตีหัวเอาโซบอลตีหัวโอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยโดนเข้าคางกับไตเน้นๆนะครับเอาลุกไหวไม่ไหวเอากรรมการ โอ้โห เอาแลกหมัดกันไปกันมานะพลาดโดนหมัดหัวเข้าคางกับไตนะครับจอมทองเอาลุกขึ้นมากรรมการนับเอา นับถึง8แล้วให้ชกต่อได้เอาซุปเปอร์บอลเข้าหาขยับเข้าเอาลัวมาเป็นการใหญ่เอาจอมทองเอาจอมทองนี่ก็ยังมึนงงอยู่นะครับนะ เห็นบ่สู้บัวบังอะไร แต่มวยอีสานเสียเปรียบว่าภาคหัวมันดอกภาษาอีสาน ภาคไทยนะครับเห็นไหมสู้บบังเตะก้านคอนแล้วแต่ว่าบ่ถือ เอานั่น เอาล็อกมาเอาแต่ปกติในแข้งซ้ายเนี่ยซ้ายสูงเข้าคางกระไตเนี่ย ซูเปอร์บอลนี่ทำได้ดีนะครับนะเห็นไหมนี่ซ้ายสูง เอาแต่ไอ้ก้านคอนี่กินจอมทองไม่ได้เพื่อนเถอะ ว่าจอมทองนี่เป็นมวยแพ้หมัดนะครับตั้งแต่ไปชิงแชมป์โลกไอ้ กับไอ้นักชกญี่ปุ่นนะ ตั้งแต่นั้นมาคางก็ไม่ค่อยดีมันเถอะ เอาสู้โบบัง เอาก็ฟื้นแล้วนะครับจอมทองเนี่ยเอาก็ต้องระวังเหมือนกันโอ้ยโอ้ยเนาะ ว่าแต่ว่าเพื่อนมาเจออีกแล้วว่างหัน เขาข้างกระไตดังโป้งลังเอากรรมการคือบ่นับ เอากรรมการไม่นับนะครับเนาะ เมื่อกี้ก็ลุกช้านะแต่ไม่นับเอาว่ายังไงเอาซุปเปอร์บอลเอาลัวซ้ายลัวขวาทั้งมัดซ้ายมัดขวา ก็ยังว่าตีเรียดลำน้ำกระบุ่มไหมเนาะซุปเปอร์บอลไหม เฮ้ยบ่ระวังเว้ย
แยกทำไมซื้อ
นะเอากรรมการ อาจจะมาให้สัญญาณชกตัวเอาสู้บัวบังขยับเข้าหาเอาสวนด้วยหมัดซ้ายหมัดขวาเอาแต่รู้สึกว่าน้ำหนักหมัดจะไม่มีนะครับนะจอมทองนั่นวือหมัดซ้ายไปก็ ตีคือยังไอ้ขอหมัดเดียวจังๆนี่เว้ย <laughs> เหมือนมวยสากลไทยยุคนี้นะขอหมัดเดียวจังๆนั่นแหละ เขาแยบเอานามุ่นมด เอาสู้บัวบัง เอาสู้บอลถีบขวาเข้าหน้าท้องเอานี่ก็คือยกที่สองเอาเป็นอะไรแตกเอา คิ้วขวาแตก แต่ซูเปอร์บอลก็ให้โอกาสนะครับเนาะ เอาก็บอกว่าคิ้วขวาแตกนี่ก็ไม่เข้าไปซ้ำนะ อันนี้ก็คือน้ำใจของมวยไทยเห็นตัว บ่คือมวยกัมพูชาดอก เขาตีเข้าคอนะเอิกกะว่าตีหำนี่เด่น มีหำอยู่เมื่อสมองในร่างกาย เอาก็มาแล่ภาพชานะครับนะว่าโดนลูกไหนเนี่ยแลกหมัดไปแลกหมัดมานี่เป็นยังไงเขาตีเข้าข้างกระไตจนได้วันเถาะ เนี่ย เอาบ่ท่านแมน เอาเนี่ยนี่ แมนบ่ เอาเนี่ย เอาซูเปอร์บอลโดนก่อนนะครับนะ ดังโปงลางแล้วเอาเนี่ยเห็นบ่ตัว โดนหมัดขวาตรงนะครับเนี่ยโอ้โห ตีเข้าพี่ศพแล้วก็สุยลงไปฮอดคางเอานั่นน่ะสาวสวยอย่างตัว พวกเอาดึงดืดนะดึงดืดนั่นแหละ ว่าให้แมมกับนี่พี่น้องเอ้ย จะเลื่อนหูจะเลื่อนตาคักมือนี่เนาะ เบิ่งมวยไปกับฟังเสียงคนโซลอไปนะ ฟังการเว้าพื้นกัมพูชาไปนะก็มีคนที่ไม่เข้าใจนะครับก็มีทั้งไทยทั้งกัมพูชานะมวยไทยเป็นของกัมพูชาเป็นโบกตออะไรนะ ก็ไม่ใช่นะครับนะ เขาบอกว่าเอาโบกตอให้เป็นต้นแบบเฉยๆนะเขาก็นำมวยไทยไปโชว์จากเคลมนะตอนแรกนะแต่เขาไม่ให้ผ่าน เขาบอกว่ามวยไทยไม่ใช่โบกตอ เขาก็เลยอ้างว่าเอาเป็นต้นแบบเฉยๆบ่ต้องส่งมาได้ขี่ขั้นตอบบัดนี่เอามาแล้วยกที่3มันตัว เอาหลังจากโดนไป2นับนะครับเนาะจอมทองชูวัฒนะ นักชกจากมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะกางเกงน้ำเงินนี่แหละ และซุปเปอร์บอลบัญชาเมฆ นักชกจากตำบลแหลมตะโนดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงอะไรกางเกงสีแดงเข้มๆ
第二局结束的时候，
เอาว่าจังไดยกที่3เอาก็เป็นฝ่ายก็ต้องเรียกคะแนนคืนนะครับเนาะสำหรับไอ้จอมทองไงเพราะว่าโดนไป2นับนะ แต่รู้สึกว่าจะถอดใจหรือยังไงนะเพราะซุปเปอร์บอลนี่สดเหลือเกิน ก็ยังชกแบบ ไปเรื่อยๆนะ ซูโบบังเนี่ยก็รอจังหวะตอดนิดตอดหน่อยนะ เนี่ย เป็นฝ่ายขยับเข้าหาจอมทองจอมทองเตะซ้ายเบาๆ เอาว่าจังไดสู้โบบัง ก็ไม่เร่งนะครับเนาะ เอาความจริงอายุก็สูสีกันนะ เกิดก่อนซุปเปอร์บอลปีเดียวนะจอมทองนะ เอา ก็ออกอาวุธไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ซุปเปอร์บอลเนี่ยก็รอจังหวะ เพราะว่า รู้สึกว่าจอมทองนี่จะขอหมัดเดียวจังๆเหมือนมวยสากลไทย ขอหมัดเดียวจังๆ ถ้าหมัดเดียวจังๆไม่มาก็โดนเขาตีปากโปปากพก ตาตูบตาโปนะ ไม่ได้ลุ้นเหมือนสมัยเขาทรายสมัยสามารถนะ เนี่ยอย่าไปเลียนแบบนะมวยสากลมัดเดียวจังๆลวกเข้าไป เอาซุปเปอร์บอลก็ดักนะครับอาศัยถีบแล้วก็ดักนะ เอาจอมทองก็ กรรมการเอาแตกนะครับแผลแตก เอาเคยแตกมาตั้งแต่ยกแรกๆนะ แต่พอชกไปชกมามันก็ตีมายากนะ คุณหมอก็ขึ้นมาดู เอา แต่ดูแผลก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ คุณหมอว่าจังได
อันเอาผ้าออกหมอสิเบิ้ง เร็วเอาผ้าออกหมอสิเบิ้งบี
เอา เนี่ย ให้คุณหมอเบิ่งคือเอาวัสลีนไปทากันจังได
都要有所调整
อ้าว ซุปเปอร์บอลก็มั่นใจนะครับเอาชนะไปแล้ว 99.82 เอาคุณหมออนุญาตให้ชกต่อได้นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นยกที่3นะครับและซึ่งก็เป็นยกสุดท้ายนะ เป็นการชกของมวยไทยในกติกา Kickboxing นะครับ ห้ามใช้ศอกนะ เอาหลายท่านก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเอามวยไทยไปชกในกติกาที่เสียเปรียบเขา เพราะว่าไม่ได้ใช้ศอกนะครับ ไม่ว่าเป็นK-1หรืออะไรนะ ก็อย่าดูถูกมวยไทยขนาดนั้นนะครับนะ เอาเราก็ไม่ได้ใช้ศอกเขาก็ไม่ได้ใช้ศอกนะ เอาเพราะว่าส่วนมากนะครับเกือบ 100% นะ แชมป์K-1 แชมป์ Kickboxing ในปัจจุบันเนี่ย เป็นมวยไทยทั้งนั้นนะเรียนมวยไทยทั้งนั้นโอ้ อ้าวพี่น้องเอ้ย เอาตอนแรกนึกว่าจะไม่น็อกนะครับนะเอาก็โดนน็อกจนได้เอาทองจอมทองเนี่ย นึกว่าจะไม่น็อกนะก็มัวแต่เว้าอย่างอื่นมันเถอะ เอากระโดนหมัดของซูโบวังซุปเปอร์บอลบัญชาเมฆนะครับ แพ้น็อกไปในยกที่3เอาหน่ะแม่หยังล่ะนะเฮ้ย อุ้ยเนาะ มีทั้งเสายกป้ายมีทั้งอันของเหลี่ยมมาให้เบิ้งบัดนี้ ว้าย ก็ต้องขอโทษขอโพยนะครับก็เป็นนักชกรุ่นที่ปีหนึ่งนะ ซุปเปอร์บอลบัญชาเมฆนะ สิงห์เหนือเป็นฝ่ายชนะนะสิงห์เหนือเสืออีสานนะ ล่องเบิงตี ก็เป็นการชนะอย่างสวยสดงดงามนะครับหลังจากที่ยกที่สองนี่ก็ได้สองนับแหละ เอามายกที่สามนี่ก็นึกว่าจะเหมือนบัวขาวตีกับเจ๊กนะครับนะ ยกสองทำท่าจะน็อกยกสามไม่น็อกนะ แต่ที่ไหนได้นี่เห็นไหมโอ้โหพี่น้องเอ้ย ถือสวกเข่าข้างกระไตดังป้องล่างบะนึงเนี่ย ซูเปอร์บอลนะแล้ว ตีข้างจอมท่อง โอ้ยเนาะ เป็นคนไทยคือกันจะได้ไปตีกันคากันให้เก๊กเบิ้งจังสัน <laughs> คนจีนเขายังอยากชนะมวยไทยอยู่เอามาแล่ภาพชาอีกมุมนึงเนี่ย โอ้โห พี่น้องเอ้ย เนี่ยตีเรือดำน้ำก็บุ้มนะครับภาษาอะไรกับไอ้ คางของจอมทอง เอา อีหยัง อ๋อนี่เป็นภาพ มันมีทั้งภาพซ่าภาพเร็วเถอะบุ เอา ผลก็ปรากฏว่าตัว ซุปเปอร์บอลบัญชาเมฆนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับ ก็เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกจอมทองชูวัฒนะ นักชกเมี่ยงยโสอีสานบ้านเฮาคนตัว เอานั่นนะเห็นไหมตัวกรรมการชูมือ สำหรับคุณนี่อยากให้ท่านผู้ชมดูเหลือเกินเนาะครับเนาะโอ้ยมันหนาเบิ่งนั่นนะเนาะ พ่วนแล้ว ก้องนภาลูกทัพฟ้าฮะฮะ เอา ฝรั่งก็เป็นมวยไทย ก้องนภาก็แห้งเป็นมวยไทยครับเอาคือตัดหัวหล่นบ่นบวชศึกไม่ละที เอารูปร่างอาจจะอ้วนอึงลึงนะครับเนาะเพราะว่าอันก้องนภาเนี่ยก็ไว้ เลิกชกมวยไทยเลยที่ช่วงนั้น แต่ว่าพวดแหละไปชกกับฝรั่งพวดแหละเลิกชกกับคนไทย เอาว่าจังไดก้องนภาพวดละเตะขาโอ้ยดังเสียลูกพี่น้องฝรั่งเตะขาคืนเอาจ้วงมัดหัวไปฝรั่งเอาตีเขาขมับเอาฝรั่งเตะขาโอ้ยพับนอก เอา ก้องนภาของเราวันต่อไปคนไทยเห็นแล้ว เอาจ้วงมัดโอ้ยเอาประคัดฝรั่ง ฝรั่งเอาประคัดเข้าไปคางดังกักเอาเตะเขาดูกสวงอีกแล้ว เอาฝรั่งเตะไม่ถึกนะครับเนาะ เอา ขยับเข้าหาเอาจ้วงมัดมาเตะใส่บ่ถึก เพิ่นโอ้ยกรรมการกระเลียมม่วงม่วงกันแล้ว ฮ่าเลี่ยมโมงโมงกันแล้ว กองหอบเตะขาเอาฝรั่งเตะขาขึ้น เอาขยับฝรั่งเตะขาพับใน โอ้โหถึงมัดโอ้ยเสือแล้วพี่น้องโอ้ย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 ว่าจังไหนว่าจังไหนโอ้ ย เอาแม่นหยังที่นี่ ฮะ โอ้ยภาพย้อนเนาะพี่น้องภาพย้อนเอามาเบิ่งไหมว่าจังได เอาโดนลูกใดเห็นแล้วโอ้ย เอาหูบขัวเต็มๆโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเซทลาเซทลาเลยออกมาว่าจังไหนโดนไส้อีกเที่ยนึงดังกักรถเอานี่โอ้โห ดอกนี่อีพ่ออีแม่กูโอ้ยตามด้วยข้างกระไตไปข้างเต็มๆแล้วพี่น้องเนาะโอ้โห โอ้มันคือสิไหวแท้ คือไหวแท้พี่น้องโอ้ยถือเตะไปข้างดังกักรถนะ
5 6 7 8 ต่อยได้ไหมต่อยได้ไหมถามก่อน
พะนะเอากองนภาขยับเข้าหาว่าจังไดโอ้ยเตะไปข้างว่าหันเนาะดังกักเราพี่น้องได้หนึ่งนับเอาฝรั่งจ้วงมัดมา เอาจ้วงมัดใส่โอ้ยหุกหัวเข้าไปข้างพี่น้องเตะขวาโอ้เตะใส่ห้าขวามึงเอาว่าจังไดขยับออกไปนั่นแหละ โอ้อันโอ้ยอีพ่ออีแม่กูโอ้ยดังตุ๊บเลยว่างั้นพี่น้องไว้ดังไปฮอดสุไงโกโลกอีกแล้วดังแข้งพวดไหมเนาะ พ่วนพ่วนโอ้ย สุดยอดมวยไทย เอาลูกศิษย์เป็นฝรั่งนะครับเนาะ มีลูกศิษย์เป็นฝรั่งหลายเด้กองนภาเนี่ยโอ้ยเป็นครูมวยไทยนั่นล่ะ จะว่าเป็นยุไสบุบ่ได้บ่ท่านได้หารายละเอียดไม่เจอนะครับเนาะ เอาไปโชว์ฝีมือเนี่ยขนาดโอ้ยเกษียณอายุจาก การชกกับมวยไทยเลยดินี่
เอา ว้ายมันเกิดยังเขินว่างหนึ่งหันมันเร็วมากเลยอ่ะคอยจำบ่ได้
เจ้าเอาข้างกระต่ายไปรับมัดข้
างกระต่าย
I think he was just about out on his feet after
โอ้ no ค่อยทึกตีข้างกระต่าย ว้าวค่อยทึกตีข้างกระต่าย
ว้ายก้อนมานั่นข้าก็นี่เจ้าทึกเตะข้างกระต่ายว้าย เอามาเบิ่งภาพซาเนาะครับเนาะพวนนะโอ้โหไปข้างกระไตพุ่นเอานี่ชุดแรกนับครั้งแรกพวนโอ้โห ดังกักเลยอีพ่อไอ้แม่โอ้ยเป็นไดเลือตนซาดเนาะ หัวนอกพื้นนะ เอา แม่นหยังที่นี่เหลี่ยมมงๆอยู่นี่บังซ้ำ พัวโอ้โห โอ้ยเสด็จเสด็จนั่นโอ้ยจุกจุกกับพ้องกันเอาโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยแอละแน่ลงไป โอ้บางเจ้าหนึ่งก็เป็นเตเลียวตนเอาชุดใดนี่ชุดแรกเอาชุดแรกคือสายซ้ำหลายครั้งแท้เอาตูบไปเลยโอ้โหดูกสวงกับหน้าท้องพี่น้องลูกท้องห้อยมานึงเอา โอ้แอละแน่ลงไป เนาะครับเนาะ เอา ดอกสุดท้ายสิเอาลูกสุดท้ายคือลูกไม้เอานี่ลูกไม้นี่ หุกขวาเข้าไปข้างเต็มๆแล้วขวดแล้วไปข้างแล้วพี่น้อง ข้างกระไตนั่นแหละ เอา เตะซ้ายไม่โดนเนี่ย เฮ้เอาบ่แมนมัดนี่บ่แมน ดูหมัดไหนเอา หมัดที่แพ้นอก เป็นหมัดไหนกันแน่อันแหละ เอา นี่โอ้โห หุบหัวอีพ่อไอ้แม่หุกหัวแล้วอ้าวบิดเล่าอ้าวแล้ว เฮ้ยเก็บมันแอวหักแล้วท่าลงว่าหัน <laughs> นี่เอาโอ้มาสายซ้ำดูเทียแต่โอ้ยมาบิดงามแต่พี่น้อง โอ้ย ม้วนลงนั่นแหละ เอาเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง ภาพสโลว์หลายครั้งเนาะครับเนาะโอ้ยดังปังรถว่างันพี่น้อง ว้าย ดังไปฮอดอันพูดแล้ว นครหลวงเวียงจันทน์แล้วโอ้ยเวียงจันทน์สั่นสะเทือนแล้วมัดว่างันเอาท่านงัวโศกว่าจังใด
ว้ายนายการตีการวังหนึ่งห่าน ผลปรากฏว่า กองนภา ลูกทัพฟ้าชนะโดยการตีค้างกระต่าย
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ